สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox Map skibiverse นะครับผม แล้วในวันนี้เราก็จะมาสอนหาตัวของ drill titan นะครับผมหรือว่า titan drill man นะฮะโอ้โหลดแล้วโหลดแล้วโหลดแล้วโอเคฮะเดี๋ยวต้อง warp ไปที่ home ก่อนนะฮะ กดรูปบ้านมาแล้วก็ warp ไปที่ home เลยนะฮะแอะแป๊บนึงเนี่ยพอ warp มาตรงนี้นะครับผม ก็ให้คุณเนี่ยเดินตรงมาตรงนี้นะครับผมแล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็คุณก็จะเห็นเออไอเนี่ยไอจอเนี่ยให้คุณถ้าไม่ได้นะครับผมให้คุณกลายเป็น Dark Speaker Man นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ได้ไหมก็ต้องบินสินะโอเคครับผมพอบินแบบนี้ได้แล้วก็กดไปเลยนะฮะเอ้าลืมรับ quest นะทุกคน <laughs> นะผมให้คุณเนี่ย เออรับ quest ที่ชื่อว่า drill titan นะครับผม แล้วก็กดสตาร์ทไปเลย แล้วก็ มาเอาตรงนี้เลยนะครับผมอ่าได้ยัง ได้ยัง ได้แล้วนะครับผม แล้วคุณก็ให้คุณ warp ไปที่เอ่อ Golden City โอ้โอ้นะ Golden City นะครับผม แล้วพอคุณมาถึงเนี่ย เดี๋ยวผมจะแปลงให้แปลงร่างกลายเป็น Speaker Woman นะครับผม แป๊บหนึ่งหลังจากที่คุณแปลงร่างแล้วเนี่ย ให้คุณนะครับผมวิ่งมาทางนี้ แล้วก็เลี้ยวขวา เออแล้วก็ตรงไปเลยนะครับผมทางไหนวะแป๊บนึงเออจำเดี๋ยวคิดแป๊บนะครับผมขอไปนะครับผมที่ไม่ได้เรื่องโอ้ยโอ้ยเลยเลยเลยนี่ไหมโอ้ผิดที่ครับผมนี่มันที่เอา clock engine ขอไปด้วยนะครับผมโอ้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 อย่ารีบอย่ารีบ อะไรของผมเนี่ย โอ้ไม่นะทุกคน ผมทำผิดพลาด ผมลืมอัด ความผิดพลาดครั้งใหญ่ เดี๋ยวผมจะไปทวนใหม่นะครับผม เนี่ยนะฮะพอหลังจากคุณมาตรงนี้นะครับผม นะพอคุณเข้าไปตรงนี้ให้คุณเดินตรงมายาวๆเลยนะครับผมตรงเนี้ย แล้วให้คุณก็แล้วคุณก็เลี้ยวซ้ายนะครับผมแล้วก็ตรงไป แล้วพอมาถึงตรงนี้นะครับผมให้คุณเลี้ยวขวานะฮะ แล้วพอเลี้ยวปุ๊บก็ให้มาหักซ้ายนะครับผมแล้วก็เข้าซอกตรงนี้นะฮะเนี่ยซอกตรงนี้เลยนะฮะ แล้วก็ แปลงเป็น ที วี Man โอ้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  no อะไรเนี่ย ไม่เป็นไรมือเลย <coughs> โอ้ งั้นเดี๋ยว เราไปเจอกันที่เดิมนะฮะ แล้วพอแปลงเป็น ที วี Man นะครับผมให้คุณใช้ skill ลับของ ที วี Man เนี่ยนะครับผมในการในการ warp นะครับผมให้คุณนะฮะ warp ไปที่หน้าต่างชั้นสองนะครับผมผมจะเอาหน้าต่างบ้านไหนก็ได้นะผมแต่ผมขอเลือกชั้นนี้แล้วกันบ้านนี้แล้วกัน นะฮะ รีบแล้วก็ warp ไปเลย โอเคนะครับผมแล้วพอทีนี้เราก็กลายร่างเป็น เอ่อ Dark Speaker นะครับผม อย่าอย่าตกโลกนะอย่าตกโลกนะสวย แล้วก็บิน แล้วทีนี้นะครับผมให้คุณมาแถวๆเนี้ยนะฮะ เพราะว่าถ้าคุณลงตรงกลางเนี่ยมันก็จะตกได้นะครับผม การนี่คือดิวคอนะครับผมไม่รู้จะตกไหมนะ เพราะเล่นยากอยู่แล้วแหละนะ โปรดอย่าตกเลย เฮ้ยเนี่ยพอคุณพอคุณลงมาตรงนี้นะครับผมให้คุณ กดเอออะไรเนี่ย interact เลยนะครับผม เฮ้ยอย่าเพิ่งโทรมาตอนนี้ดิ interact interact ขอตัวของ drill titan เลยนะครับผมเฮ้ย drill titan interact คอของ drill titan นะครับผมต่อไปก็เป็นการหาหัวของ titan drill man นะครับผม โอ้ ให้คุณเนี่ย แป๊บนึงนะครับ warp มาที่ Big City นะครับผม แล้วให้ แล้วให้เป็นแล้วให้แปลงเป็น Speaker Heli นะครับผม แล้วก็ให้คุณบินตรงนี้เลยนะฮะ บินมาตรงนี้นะครับผมพอ เข้าซอกตรงนี้นะครับผมซอกที่เป็นตึกสีเหลืองกับสีขาวเนี่ยนะฮะ แล้วพอคุณมานะครับผมพอคุณตรงนี้คุณก็ตรงมายาวๆเลยตรง พอโอ้โอ้เป็นอือหืออะไรเนี่ย พอถึงตรงนี้นะคุณก็จะเห็น ตึกสีขาวสองตึกนี้ใช่ไหม แล้วให้ทุกคนเนี่ย เออแป๊บนึงนะฮะ บินมาตรงนี้นะคะผม ตรงซอกตรงนี้นะฮะ แล้วก็ ให้แปลงเป็น เออตัวไหนก็ได้ผมผมจะแปลงเป็นคิริโตะ หรือว่าปังเจอร์แมน ปกกันทันทีอะไรผมมีแล้วอะไรอย่ามาเกลียนคุณอะไรคุณ โอ้เกมบิดนะครับผม เกมเกลียน และคุณเนี่ยเข้ามาในช่องนี้นะครับผมแล้วก็กระโดดลงไป แล้วก็ มาตรงนี้นะครับผม คุณก็จะเจอกับ Drill Head นะครับผมแล้วก็กด interact ไปเลย พอหลังจากกดเสร็จเนี่ย มันก็ให้ตามหา drill hand นะครับผม ตามหา drill hand แล้วให้คุณเนี่ย ให้ warp มาที่ Clock Tower นะครับผม แล้วก็ แปลงเป็น เอาเอาเอา เอาแล้วก็แปลงเป็น Speaker Woman นะฮะ หลังจากที่คุณแปลงเนี่ยให้คุณให้คุณเป็น Speaker Woman แล้ว ให้คุณเนี่ยไหนวะ มาทางตรงนี้นะครับผมตึกตรงเนี้ย ที่มันตกตรงเนี้ย โอ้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  นาฬิกาอยู่ไหนวะนาฬิกาหอนาฬิกาหลักอะ นี่ไงอยู่ตรงนี้นะครับผม มาคุณพอคุณมาถึงตรงนี้นะฮะ คุณก็มา ตรงนี้นะครับผม ให้ลงไอเนี้ย ลงไอนี้นะครับผมแป๊บนึง ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่โคตรยากเลยนะฮะ แล้วให้คุณเนี่ยเป็นทีวีแมนนะครับผมทีวีแมน แล้วให้คุณเนี่ยมาตรงนี้นะครับแล้วก็ เอ้ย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  ให้คุณ warp มาที่ เพดานได้ไหม ที่นี่ไง ได้แล้วได้แล้วนะครับผม พอเสร็จก็แปลงเป็นปรสิตนะฮะ ปรสิตทีวีแมน เป็นปรสิตผมมียังวะปรสิตมีแล้วนะเดี๋ยวก็แปลงเป็นปรสิตไปเลย แล้วก็แปลงเป็น ปรสิตอีกทีหนึ่ง มันจะลงไหมวะรอบนี้มันจะลงข้างล่างไหมวะ ลองเป็น cameraman ก่อน เฮ้ย เฮ้ยเอาดีหนุ่ม Skibidi สตีเซเว่น นะฮะแล้วก็หยิบได้ไหม เนี่ยครับผมพอทีนี้พอลงลงมาแล้วนะครับ ให้คุณหยิบเลยนะฮะ drill hand นะครับผม ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการหา drill titan นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมว่ามันจะอยู่ยังไง พวก Skibidi ก็มีประโยชน์นะเนี่ย แล้วก็แปลงร่างไปเลยครับ drill titan โอ้เท่นะเนี่ย วิ่งนะวิ่งได้นะ แต่ไม่มี jetpack เราบินไม่ได้ drill เหรอ drill ยังไง drill skill drill เจาะลงพื้นเหรอ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณที่ตามชมจนจบครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ